ได้เลยครับนี่คือสคริปต์รีวิวรถสำหรับ YouTube ความยาวประมาณ 1,500 คำสำหรับ 2026 Suzuki Alto ครบทั้งภายในภายนอกสมรรถนะและราคาเขียนเป็นภาษาไทยทั้งหมด ไม่มีหัวข้อ และเปิดคลิปด้วยชื่อช่อง F Auto Garage ตามที่คุณต้องการครับ F Auto Garage ยินดีต้อนรับทุกคนกลับมาสู่ช่องของเราครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถเล็กยอดนิยมที่กลับมาอีกครั้งในเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุด นั่นก็คือ 2026 Suzuki Alto รถซิตี้คาร์ที่ขึ้นชื่อเรื่องความประหยัด คล่องตัวและเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน โดยในรุ่นปี 2026 นี้ Suzuki ได้มีการปรับปรุงทั้งดีไซน์เทคโนโลยีและความสะดวกสบายให้ทันสมัยมากขึ้น ตอบโจทย์ผู้ใช้งานในเมืองได้อย่างลงตัว เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกของ Suzuki Alto รุ่นใหม่ปี 2026 การออกแบบโดยรวมดูทันสมัยและสดใสมากขึ้น ด้านหน้าโดดเด่นด้วยไฟหน้าเลดทรงใหม่ที่ให้ความสว่างชัดเจนและประหยัดพลังงาน กระจังหน้าขนาดกระทัดรัดแต่ดูมีมิติ พร้อมกันชนหน้าที่ออกแบบให้ดูสปอร์ตขึ้นเล็กน้อย เพิ่มความน่าสนใจให้กับรถขนาดเล็กคันนี้ เส้นสายของฝากระโปรงหน้าเรียบง่ายแต่ดูลงตัว ทำให้รถดูเป็นมิตรและเข้าถึงง่าย ด้านข้างของตัวรถยังคงเอกลักษณ์ของรถขนาดเล็กที่เน้นความคล่องตัว เส้นสายตัวถังดูเรียบแต่ทันสมัย กระจกบานใหญ่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ ล้ออัลลอยขนาด 14-15 นิ้วในรุ่นสูงเพิ่มความสปอร์ตและความมั่นคงขณะขับขี่ในเมืองหรือบนถนนทั่วไป ด้านท้ายออกแบบเรียบง่ายไฟท้ายเลดทรงใหม่ให้ความชัดเจนในเวลากลางคืน ฝากระโปรงท้ายเปิดใช้งานง่ายเหมาะกับการบรรทุกสัมภาระในชีวิตประจำวัน เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสาร Suzuki Alto 2026 สิ่งที่สัมผัสได้ทันทีคือความโปร่งและความเรียบง่ายที่ใช้งานได้จริง เบาะนั่งหุ้มผ้าคุณภาพดีนั่งสบายสำหรับการใช้งานในเมือง เบาะหน้ารองรับสรีระได้ดีแม้จะเป็นรถขนาดเล็กแต่พื้นที่วางขาและศีรษะถือว่าทำได้ดีเกินคาด เบาะหลังสามารถรองรับผู้โดยสารได้2คนอย่างสบายและสามารถพับลงเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้ คอนโซลหน้าถูกออกแบบให้ใช้งานง่าย ปุ่มควบคุมต่างๆอยู่ในตำแหน่งที่เข้าถึงสะดวกหน้าจอ Infotainment แบบสัมผัสขนาดประมาณ 7 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ช่วยให้การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนสะดวกมากขึ้น ระบบเครื่องเสียงให้คุณภาพเสียงที่เหมาะสมกับรถระดับนี้ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันช่วยควบคุมเครื่องเสียงและการโทรศัพท์ทำให้การขับขี่ปลอดภัยและสะดวกยิ่งขึ้น ในด้านสมรรถนะ Suzuki Alto 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.0 ลิตร หรือ 1.2 ลิตรขึ้นอยู่กับตลาดและรุ่นย่อยให้กำลังประมาณ 67-83 แรงม้าทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ CVT หรือเกียร์ธรรมดา 5 สปีดจุดเด่นของ Alto คือความประหยัดน้ำมันที่ยอดเยี่ยม เหมาะกับการใช้งานในเมืองอย่างแท้จริง อัตราเร่งอาจไม่หวือหวาแต่เพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไป การออกตัวทำได้ราบรื่นและเงียบ ช่วงล่างของ Alto ถูกปรับจูนให้เหมาะกับการใช้งานในเมือง ช่วยซับแรงสะเทือนได้ดีเมื่อเจอถนนขรุขระเล็กน้อย พวงมาลัยน้ำหนักเบาทำให้เลี้ยวรถและจอดรถในพื้นที่แคบได้ง่ายมาก เหมาะสำหรับผู้ขับขี่มือใหม่หรือผู้ที่ต้องการรถไว้ใช้งานในชีวิตประจำวัน ในด้านความปลอดภัย Suzuki Alto 2026 มาพร้อมอุปกรณ์ความปลอดภัยพื้นฐานครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินถุงลมนิรภัยคู่หน้าระบบเตือนคาดเข็มขัดนิรภัย และในรุ่นสูงอาจมีระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน กล้องมองหลังและเซ็นเซอร์ถอยหลังเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น สำหรับเรื่องราคา Suzuki Alto 2026 ถือว่าเป็นจุดเด่นสำคัญคาดว่าราคาเริ่มต้นจะอยู่ในช่วงประมาณ 400,000 ถึง 500,000 บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์ที่เลือก ถือว่าเป็นรถที่เข้าถึงได้ง่าย เหมาะสำหรับนักเรียนนักศึกษาคนทำงานเริ่มต้น หรือครอบครัวที่ต้องการรถคันเล็กไว้ใช้งานในเมือง ด้วยค่าบำรุงรักษาที่ต่ำและความประหยัดน้ำมันทำให้ Alto เป็นรถที่คุ้มค่าในระยะยาว โดยสรุปแล้ว Suzuki Alto 2026 เป็นรถซิตี้คาร์ที่ตอบโจทย์การใช้งานในเมืองได้อย่างลงตัว ทั้งดีไซน์ที่น่ารักและทันสมัย ห้องโดยสารที่ใช้งานง่ายสมรรถนะที่เพียงพอและประหยัดน้ำมันสูง พร้อมราคาที่เข้าถึงได้ง่ายเหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถเล็กใช้งานประจำวันขับง่ายดูแลง่าย และประหยัดค่าใช้จ่าย ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ครับ หากชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง F Auto Garage เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆจากเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ ถ้าคุณต้องการ ผมสามารถปรับเป็นโทนพูดเร็ว โทนภาค AI หรือเขียนเวอร์ชัน1,800 ถึง 2,000 คำ หรือเปลี่ยนชื่อช่องเป็นชื่ออื่น ได้ทันที บอกผมมาได้เลยครับ